ทุกคนสวัสดีอยู่กับช่อง เอมี่ Super Channel วันนี้จะมาแพ็คของ แพ็คของกัน แพ็คของกันเห็นไหมแพ็คของ มันมันใกล้ถึงทุกคนเดี๋ยวนะนึงนะ โอเคได้เดี๋ยวมาแพ็คของกันนะ คนเราแป๊บนึงนะ มาวันนี้ของที่เราจะแพ็คกันนะ มันไม่เยอะมาก มันของมันไม่เยอะมากที่เราจะแพ็ควันนี้ นี่กล่องเราเอง อะไรอะทุกคน สงสัย อะไรไม่รู้เอาออกก่อน อ่า ข้างในของของเรากล่องของเรา ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวมาเตรียมของกันดีกว่าเอากล่องไว้ตรงนี้ อ่ะมาดูกันดีกว่าของที่เราจะเอา ทุกคนขออภัยด้วยนะโต๊ะรกหน่อยแต่ มันได้มันได้อยู่ เดี๋ยวเรามาเลือกของกันดีกว่านะ ในนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยมาดูกันเราจะเอาอะไร จะเอาอะไรดีอะไรดี อะไรดีนะ เลือกไม่ถูกเลยน่ารักทุกอันเลยใช่ไหมว่าทำไมทุกคนก็เห็นนะ ทุกคนเห็นใช่ไหม นั้นเราจะแพ็คเป็นอันนี้ละกัน มันเลิกหนาวไปตั้งนานแล้ว นี่เลยนี่เลย นี่เลยจะเป็นอันนี้นะ อ่ะเราก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็จะเป็นอันนี้ด้วย ทุกคนเห็นไหมนี่ ถ้าจะเป็นสีขาวอย่างนี้ นี่เลย อ่ะเดี๋ยวก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะ นี่เลยของก็จะมีประมาณนี้ มาต่อไปที่เราจะแพ็คให้เขานั่นก็คืออันนี้เลย เราไม่เอาดีนะเราไม่เอาอันนี้นะ อันนี้ ไม่เอา อ่ะ เราได้สองอันแล้วนี่เลย เราก็จะตั้งไว้ตรงนี้ก่อน อืมเราก็จะมาเป็นส่วนของการ์ดบ้าง มา หยิบการ์ดก่อน อ่ะ การ์ดจะมีประมาณนี้เลยการ์ดมีหลายอันเลยนะอันนี้วงบาท <laughs> น่ารักมาก นี่เออ น่ารักเนาะ นี่ แต่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราจะไปให้เขากัน โอเคดูอีกการ์ดหนึ่งนะ อ่า เอาเป็นว่าวงบัสเราจะไม่เอาแล้วนะทุกคน หรือใครอยากให้เอาก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าเราจะเอา
มีข้อใด มีข้อ
เจ้าส่งการนี้ไปด้วยนะ อันนี้ห่อแล้ว ไม่มีอันแต่ว่ามันอันนี้ไม่ได้ห่อ อ่าเก็บการ์ดก่อนแป๊บนึงนะทุกคน เก็บก่อน อ่าก็เสร็จแล้ว เราจะไปกันเป็นส่วนของกิ๊กกับบุ๊กกับเล็กเล็กน้อยของเรา อุ๊ย ตก ตก ขออภัยทุกคนเมื่อกี้พูดผิด ตด อุ๊ย พูดผิดทุกคนขออภัย ตก ขออภัยทุกคน ตก ขออภัยทุกคนก่อน ตกอกกิ้ง
ตกอกกิ้ง น้องหน่อยไปอ่านหนังสือ
ทุกคนพูดผิด ตก
ถามหน่อย
อดกิน อ่ะถูกแล้วทีนี้ ก็จะถูก
อืม ตกอะไรนะ
ตกอดกิ้งอ่ะทุกคน
ตกอด
พูดผิดชีวิตเปลี่ยน เราจะมาแพ้กิฟเล็กๆน้อยๆไม่เอาดีกว่า ไปทุกคนเลย ต่อไป จะเป็นส่วนของผู้ของร้านเรา นี่ขาดไม่ได้เลย สิ่งเล็กๆน้อยๆ ติดๆก่อนนะ โต๊ะลุกหน่อยนะทุกคน โต๊ะพี่เราก็ลุกหน่อย อ่ะเดี๋ยวจะมาจัดของเลยนะ มา ทุกคนเมื่อกี้ตกขอโทษนะ
แป๊บนึงนะ
โอเคนะไม่เป็นไร ทุกคนเดี๋ยวเรามา
เอา
ตอนนี้กำลังขอพี่ให้มาถือกล้องให้ทุกคน มาเร็ว โอ๊ยพี่เราไม่มาไม่เป็นไรจัดเองก็ได้
ทำไมมารู้
อะไรไม่รู้พี่เรา ไม่ยอมจัดให้เราน้องสุดๆ ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ได้มั่นนะทุกคน เขาเรียกว่ามีความ ไม่อะไร มา เสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวเริ่มจัดของ ใส่การ์ดลงไปก่อน จะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะ ใส่การ์ดไปก่อนการ์ดอยู่นี่นะนี่การ์ดใส่ลงไปเลย ต่อไปจะเป็นพวกแบบว่ากับพงกับเพชรก็จะอยู่กับการ์ด แล้วเมื่อหน่อยทุกคนขอไปด้วย นี่ต่อไปก็จะเป็น คำอะไรกับอันนี้ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของกิฟกระปุกกระปิกเลยหน่อย นี่
ไม่รู้กันนะ
ใส่เข้าไป แล้วก็จะเป็นที่เจ็ดลิตรนะ เขาให้มาแบบนี้อยู่แล้ว ต่อไปก็จะมาติดอันนี้กัน แต่เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวให้สติกเกอร์วันวาเลนไทน์กัน นี่เลยสติกเกอร์วันวาเลนไทน์ที่แรกอะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็จะเข้าไปกัน ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวปิดกล่อง ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนไป ก็ให้ดูของข้างในก่อน อันนี้ทุกคน ยืมไฟแป๊บนึงนะ ของข้างในเป็นประมาณนี้เลย เห็นยัง นี่ประมาณนี้เลยนะ นี่แอบยืมไฟพี่มา นี่ เป็นอะไรสีด้วยนะ อันนี้เป็นแบบว่าสว่างดูมีธรรมชาติ ให้ก็จะแบบว่าส้มๆส้มๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าครีมครีมปะ เอาให้ดู ให้ดู ให้ดูนะ อันนี้จะมีความสว่างกว่า อันนี้จะมีความแบบอ่อนๆอ่ะสำหรับวันนี้ของวันนี้ก็บ๊ายบาย รักนะ